สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ จากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะ แซมมี Isuzu ตอนเดียวตู้ทึบอลูมิเนียมมาแนะนำ1คันนะครับ คันนี้เป็นราคาแคมเปญราคาพิเศษเลยนะครับ ปี 23 ครับ เครื่อง 1.9 เลขไมล์ 150,000 กิโลเมตร ราคาเล้าใจครับ 365,000 บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อเงินสดไม่มีบวก VAT นะ จบราคานี้เลยนะครับ แซมดูรถแล้วคันนี้สวยเลย มีเก็บงานแค่ชิ้นเดียวเลยนะครับ แล้วราคาแคมเปญพิเศษด้วย เดี๋ยวลอกสติกเกอร์ให้นะ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวลอกสติกเกอร์ให้นะครับ ล็อตนี้ทั้งล็อตนะครับ เป็น ล้อด้านหลังเป็นแบบล้อผ่านะ ไว้สำหรับเน้นบรรทุกเลยขนของ นะครับ แล้วก็ แหนบมีการเสริม พร้อมใช้งานลงเล่มหน้า 18 ให้เรียบร้อยถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดูชัดๆเนี่ยเสริมมานะ ตู้ทึบอลูมิเนียมนะครับ นี่นะ มาดู ภายในก่อนนิดนึงนี่นะ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับนี่ ตู้อลูมิเนียมแบบนี้นะ นี่นะนี่เลย นะครับ ความสูงนะครับจากพื้นจนถึงหลังคาบนสุดเนี่ย 2.6 เมตร นะครับ มีคันเดียวนะครับ ราคาพิเศษ 365,000 บาทนะ ปี 23 นะครับ 5433 นะครับ มาดูสำเนาเล่มก่อนเลยดีกว่านะครับ 2023 นะครับ ลง ลักษณะกระบะบรรทุกวงเล็บมีหลังคาฝาปิดด้านข้างนะครับ ลงแล้วเรียบร้อยนะครับ 150 ม้านะ 1,900 ซีซีอาคเนแคปิตอลนะครับ ภาษีก็ ปีละ 1,350 บาทนะเราลองดูแผ่นเพจก่อนเลย แผ่นเพจสวยงามนะเห็นไหมพลาสติกยังไม่หลุดออกหมดเลยนะครับเนี่ย แท้ๆแน่นอนนะครับ เลขตัวถังลงท้าย อาจจะมองไม่ชัดเนาะ ลงท้าย 6815 ลองดู ตรงกันไหม 6815 ตรงกันนะครับ ตรงกันชัดเจนนะ รีเช็คให้เรียบร้อยแล้วรถสวยนะครับคันนี้รถสวยๆนะเดิมทั้งลำเลย มีเก็บงานแค่ชิ้นเดียวคือกันชนหน้าแค่นิดเดียว ต้องแทบไม่เก็บเลยดีกว่า แค่ตรงนี้เองชิ้นเดียวนอกนั้นสวยหมดล้างส่งมอบลอกสติกเกอร์ได้เลยนะครับ มาดูฝาเดิมไหม หัวน็อตเดิมๆนะครับ เดิมๆเลยเห็นไหมข้างในไม่เงานะ ไม่เงาเดิมๆ เม็ดอาร์คอยู่นะ แล้วก็ฝาไม่เงาเห็นไหมสีรองพื้นด้านในไม่เงา นี่นะ หัวน็อตก็สวยงามนะครับซอกก็สวยเห็นไหมซอกแก้มอะไรสวยงามเลย นี่ แก้ม หัวน็อตสวยเห็นไหมไม่ล้มนะ นี่ไม่ล้ม สีต่างกันชัดเจนนะครับอันนี้คือตัวถังด้านนอกอันนี้คือตัวถังด้านในไม่เงาเลยต้องไม่เงานะครับ ฐานแบตเตอรี่ไม่เป็นสนิมด้วยนะครับสวยงามนะ สวยสวยดูหัวน็อตไม่เคยไขนะ mark เนี่ยหัวน็อตหม้อน้ำเห็นไหม ไม่เคยไขนะชัดเจนนะครับ นี่สวยงามนะครับ พวกหมุดยึดอะไรต่างๆก็อยู่ครบๆนะครับอยู่นะ นี่ mark เห็นไหม mark เขียวๆเนี่ย อันนี้เหลืองๆนะสวย คานอะไรไม่เงาเลยแก้มขวาสวยงามนะครับแก้มขวา นี่หัวน็อตนะครับสวยงามเนี่ยดูเครื่องยนต์ นิ่งมากนะครับนิ่งเลยนะครับ ฝาเดิมๆนะครับ มาเดี๋ยวลองปิดฝาหน้าก่อน เราตู้ทึบ สมบูรณ์นะไม่มีรอยแตกเลย นะครับตู้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ มีแค่กันชนด้านหน้าชิ้นเดียว ยางคู่หน้าแซมเช็คแล้วปี 2023 นะครับนี่ปี 23 นะสัปดาห์ที่ 23 นะครับ ในส่วนของกระจกด้านข้างเนี่ยมองข้างเนี่ยจะเป็นพับมือปรับมือนะครับ พับเลยเนี่ย นะครับ ด้านใน เนี่ย ปรับมือพับมือรวมไปถึงกระจก ก็คือแมนนวลเลยนะครับแก้มนะดูแก้มสวยงามนะครับ มา เดี๋ยวแซมลองดึงให้ดู ในส่วนของเนี่ยรอยอาร์คเม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะครับอยู่ครบๆนะ เดิมทั้งคัน นะครับ ในส่วนซอกเซิร์กสวยนี่เห็นไหมสติกเกอร์มอกสวยงามนะครับไม่มีรอยสีพ่นแลบเข้ามาเลยประตูกรประตูเดิมนะครับสติกเกอร์ลมยางเดิมๆนะครับ นี่ สวยเลยนะครับ เบาะสมบูรณ์อยู่เลยนะครับเบาะสวยอยู่เลยนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับมาพร้อมกับในส่วนของถุงลมนิรภัย2ลูก แอร์แบ็กคู่หน้านะครับกุญแจ 2 ชุดนะครับ2ชุด วิทยุก็มาตรฐานเลย นี่นะช่องเสียบ USB CD MP3 AUX 3.5 มิล ในส่วนนี้ก็คือเป็นช่องสำหรับ ใส่ของนะครับ แอร์เป็นแบบแมนนวลนะ แล้วก็ช่องเสียบกล้องบันทึกหน้าอยู่ด้านนี้นะครับ เกียร์เดินหน้า 6 สปีดนะครับ ประวัติศูนย์เข้าเช็คระยะครั้งต่อไป 153,900 นะครับ ก็ลูกค้าวิ่งได้อีก 3,000 กิโลนะครับ ยังไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะ เพราะมันตอนนี้เลขไมล์ 150,000 กิโลเมตรนะครับ ถือว่าสวยนะ ภายในไม่โทรมเลยนะครับ ดู mark ต่างๆนะยังอยู่เลยนะครับ ลูกกระบะก็สวยงามนะครับ นี่ลูกกระบะเห็นไหมลูกกระบะสวย ลูกกระบะสวย เนี่ย ล้อผ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ดู เนี่ยสวยงามนะ มาเดี๋ยวลองก้มดู ช่วงล่างกันนิดนึง นะ สวยสวยนะ สวยเลยนะครับ ไฟด้านบนก็ติดนะครับ ไม่ขาดนะครับ ติดพร้อมใช้งานนะ ดู อันนี้เป็นเหมือนอลูมิเนียมเนี่ยนะครับอลูมิเนียมอ่ะเดี๋ยวลองก้าวขึ้นไปดูข้างบน ในส่วนของหลังคาด้านบนก็สามารถที่จะใส่ของได้อีกนะ เดี๋ยวแซมทำความสะอาดให้เคลียร์ของให้ทั้งหมดนะครับ นี่ นะ รางเลิงก็สวยแล้วเอี่ยมเลยบอกเลยนะครับ เลี่ยมๆ เนี่ยตู้สมบูรณ์มาก ปกติจะมีตรงหัวมุมพวกเนี้ย มันจะยุบเพราะขับไปชนพวกราวสะพานเนาะแต่เนี่ยสมบูรณ์เลย แล้วราคาดีด้วยคันนี้ อ่ะดูยางหลังเนี่ยปี 24 ปลายปีที่แล้วแน่นๆเลย ดูสะพานยางต่างๆ ครับสวยงามนะครับ เนี่ยสวยอาร์คเอิร์กต่างๆ สวยงามนะครับ ฝั่งคนนั่งนี่เนียนเลย แทบไม่มีรอยยุบเลย ลองดึงดู อึ๊บ นี่เห็นไหมสวย นะครับ จากโรงงานนะครับ จากโรงงาน นี่ อันนี้คือรอยเดิมจากโรงงานนะครับ เวลาเขาจุ่มนะครับ เอาคัสซีจุ่มเนี่ยเขาใช้เหมือนตัวเหล็กมาคีบเนี่ยจุ่มเดิมๆเห็นไหมเห็นไหมเรียงสวยเลย ไม่ใช่ว่าโดนมานะครับ นี่ เหล็กมันจะประกบกันแบบนี้ ถ้ามีการโป๊สี มันจะปวดปูดบวมๆนะ มันจะไม่ใช่เรียบเนียนแบบนี้นะครับ ดูเห็นไหมสวยเลยเห็นไหมไล่มา แก้มก็สวยนะครับ เดิมทั้งลำนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ใครหารถหน้าใหม่ๆ ปีใหม่ๆ ให้ลูกน้องใช้แนะนำคันนี้นะครับ ราคาพิเศษแค่คันนี้คันเดียวนะครับ ปี 23 นะครับ เลขไมล์ 150,000 กิโลเมตร 1.9 DMAX นะครับ ราคา 365,000 บาทนะครับ ใครสนใจก็โทรมา 0863543692 นะครับ เดี๋ยวแซมส่งรูปภาพและรายละเอียดให้นะ โอเค แค่นี้ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามช่องรถหมดสัญญาเช่าของแซมด้วยนะครับผมช่องดีๆ ที่ไม่ค่อยมีผู้ติดตามนะครับ ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ